สำหรับทิศทางราคาทองคำในวันอังคารที่ผ่านมานะครับราคาทองคำสามารถปิดตลาดบวกได้เล็กน้อยครับบวกขึ้นมาประมาณ 7.70 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแต่หากนับตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงณปัจจุบันทองคำตลาดโลกเนี่ยทรงตัวนะครับก็บวกได้ประมาณ1เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถือว่าแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยครับ ทั้งนี้ทองคำในระยะสั้นได้รับแรงหนุนครับจากการที่จีนมีการประกาศส่งสัญญาณผ่อนคลายมาตรการ zero COVID นะครับแล้วก็เป็นการส่งสัญญาณในลักษณะของการลุกในส่วนของการฉีดวัคซีนเพื่อเป็นการควบคุมสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 โดยเฉพาะมุ่งเป้าไปที่ผู้สูงอายุนะครับความหวังว่าเศรษฐกิจในฝั่งจีนจะมีเสถียรภาพมากขึ้นจะทำให้ค่าเงินหยวนของจีนกลับมาแข็งค่าและกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฝั่งจีนและก็กลับไปกดดันให้ดอลลาร์มีสัญญาณของการอ่อนค่าลงนะครับแนวโน้มดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยกลับมาประคับประคองหรือพยุงให้ราคาทองคำในตลาดโลกมีสัญญาณของการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้หลังจากช่วงต้นสัปดาห์ราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลงหลังจากประธานเฟดสาขาออกมาส่งสัญญาณสนับสนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐยังคงเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องเพื่อคุมเงินเฟ้อหรือกดเงินเฟ้อให้ต่ำลงเป็นไปตามเป้าหมายที่เฟดมีการตั้งเป้าเอาไว้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับต้องบอกว่าในส่วนของทองคำแท่ง 96.5 ที่ซื้อขายเป็นราคาเงินบาทในประเทศมีสัญญาณของการปรับตัวหรือมีการอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาราคาทองคำแท่ง 96.5 เป็นราคาเงินบาทร่วงลง200 บาทต่อบาททองคำและเช้าวันนี้ทองคำแท่ง 96.5 ยังร่วงลงอีก50 บาทต่อบาททองคำนะครับแม้ว่า Gold Spot จะนิ่งๆหรือทรงตัวครับแต่อิทธิพลของค่าเงินบาทที่มีสัญญาณของการแข็งค่าค่อนข้างมากเนี่ยเป็นปัจจัยหลักๆเลยในการกดดันให้ราคาทองคำแท่ง 96.5 ในประเทศมีสัญญาณของการปรับฐานและก็มีการอ่อนตัวลงหากนับเป็นรายสัปดาห์นะครับค่าเงินบาทที่แข็งค่าอย่างต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์ติดต่อกันทำให้ทองคำแท่ง 96.5 หากเทียบเป็นรายสัปดาห์อ่อนตัวและย่อตัวลงมาในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 ติดต่อกัน ทั้งนี้ค่าเงินบาทตั้งแต่วันจันทร์จนถึงณปัจจุบันมีการแข็งค่ามาแล้วประมาณ40 สตางค์นะครับการกลับมาแข็งค่าของค่าเงินบาทถือว่าเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ทองคำในประเทศยังมีโอกาสปรับฐานแล้วก็มีโอกาสอ่อนตัวลงต่อถ้าค่าเงินบาทยังไม่มีสัญญาณของการหยุดการแข็งค่านะครับทั้งนี้ค่าเงินบาทในช่วงเช้าวันนี้เคลื่อนไหวอยู่แถวๆระดับ35 บาท 33 สตางค์ซึ่งถือว่าใกล้กับระดับต่ำสุดของค่าเงินบาทที่มีการแข็งค่าขึ้นมาเลยในสัปดาห์นี้ครับ สำหรับปัจจัยที่อยากจะให้จับตาในวันพุธนี้นะครับอย่างแรกเลยก็คือปัจจัยภายในประเทศของไทยเกี่ยวกับการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินนะครับทั้งนี้มีการคาดการณ์ครับว่ากนง.หรือคณะกรรมการนโยบายการเงินของไทยจะมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 25 basis point หรือประมาณ 25 สตางค์นะครับจาก 1% จะปรับขึ้นมาเป็น 1.25% ในการประชุมวันนี้ก็น่าจะทราบผลการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินตามเวลาประเทศไทยประมาณ บ่ายโมงครึ่ง ถึง บ่าย 2 โมงนะครับก็จะเห็นการขยับหรือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแม้ว่าจะมีการคาดการณ์แล้วก็มีการประเมินนะครับว่ากนง.จะขึ้นดอกเบี้ยในระดับดังกล่าวแล้วนักลงทุนยังมุ่งความสนใจไปที่ท่าทีหรือการส่งสัญญาณต่อแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในอนาคตของกนง.ด้วยนะครับว่าจะยังคงมีการขยับหรือการขึ้นดอกเบี้ยต่อหรือเปล่าถ้ามีการส่งสัญญาณในลักษณะดังกล่าวจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่จะทำให้ค่าเงินบาทมีโอกาสแข็งค่าได้ต่อรวมทั้งการโหวตของคณะกรรมการนโยบายการเงินว่าเสียงในการโหวตให้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมีทิศทางของคะแนนเสียงหรือคะแนนโหวตเป็นไปในทิศทางใดถ้าคะแนนโหวตมีทิศทางสอดคล้องหรือมีเสียงสนับสนุนให้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นเอกฉันท์ปัจจัยดังกล่าวจะทำให้นักลงทุนเชื่อมั่นมากขึ้นครับว่าแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของไทยมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อในอนาคตปัจจัยดังกล่าวจะเป็นปัจจัยที่กลับมาส่งผลให้เงินบาทมีการแข็งค่าได้ต่อครับ นอกจากนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีการออกวิวหรือมีการคาดการณ์ภาวะของเศรษฐกิจไทยในปีหน้านะครับมีการคาดการณ์ว่ายอดการส่งออกที่อยู่ในระดับดีในช่วงที่ผ่านมาตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้นจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยมีมุมมองเชิงบวกต่อภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจไทยในช่วงต้นปีหน้าครับสัญญาณดังกล่าวก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่กลับเข้ามาสนับสนุนให้ฟันโฟหรือเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาติไหลเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นของไทยแล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กลับมาส่งผลให้ค่าเงินบาทมีโอกาสแข็งค่าได้ต่อนะครับซึ่งถ้าเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์จะทำให้ค่าเงินบาทมีโอกาสแข็งต่อซึ่งทองคำในประเทศมีโอกาสที่จะอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงต่อครับดังนั้นปัจจัยในประเทศเกี่ยวกับทิศทางค่าเงินการประชุมของกนง.และก็การส่งสัญญาณของธนาคารแห่งประเทศไทยจะเป็นปัจจัยที่กลับเข้ามาชี้นำในส่วนของตัวทองคำในช่วงสั้นนะครับนอกจากนี้สำหรับปัจจัยในต่างประเทศจะเป็นการกล่าวปาฐกถาของคุณโจโรมพาเวลนะครับต่อทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐรวมทั้งอัตราเงินเฟ้อและก็ตลาดแรงงานที่สถาบันบุ๊กริงนะครับมีการกล่าวสุนทรพจน์ในช่วงเวลา 01:30 น.ตามเวลาประเทศไทยการกล่าวสุนทรพจน์ของคุณโจโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐในครั้งนี้หรือในคืนนี้ถือว่ามีความสำคัญค่อนข้างมากครับตลาดให้ความสำคัญและก็การโฟกัสไปที่การกล่าวสุนทรพจน์เพราะมีการคาดการณ์ว่าคุณโจโรมพาเวลจะเป็นการกลุยทางหรือเป็นการส่งสัญญาณการดำเนินนโยบายการเงินที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 13 และ 14 ธันวาคมนี้หรือการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในเดือนหน้านะครับ ตลาดให้ความสำคัญเพราะว่าการประชุมในเดือนธันวาคมค่อนข้างมีความสำคัญต่อการกำหนดอัตราดอกเบี้ยนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในปี 2023 ตลอดทั้งปีนะครับดังนั้นถ้าคุณโจโรมพาวเวลยังคงมีสัญญาณในลักษณะของการต้องการขยับหรือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อเพื่อกดให้เงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวลงหรือปรับฐานลง ดอลลาร์มีโอกาสกลับไปแข็งค่าได้ต่อนะครับแล้วก็อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดัน Gold Spot หรือทองคำต่างประเทศให้ปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงได้เช่นกันครับเพราะว่านักลงทุนจะเชื่อมากขึ้นว่าธนาคารกลางสหรัฐในปีหน้าเนี่ยจะยังคงไม่หยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยถ้าเงินเฟ้อจะยังคงไม่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงนะครับสัญญาณและทิศทางดังกล่าวอาจจะทำให้ตลาดเงินตลาดทุนมีเอฟเฟกต์ต่อถ้อยแถลงและส่งผลต่อการคาดการณ์ในการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในกลางเดือนธันวาคมด้วยนะครับดังนั้นอยากจะให้จับตาดูการส่งสัญญาณหรือการกุยทางเพื่อทำให้ตลาดเนี่ยลดเอฟเฟกต์หรือลดผลกระทบต่อการประชุมนโยบายการเงินประจำเดือนธันวาคมนะครับหากเราฟังซุ้มเสียงของเจ้าหน้าที่เฟดสาขาที่มีการออกมากล่าวสุนทรพจน์หรือออกมาพูดปาฐกถาในช่วงต้นสัปดาห์ก็ต้องบอกว่าประธานเฟดหลายสาขานะครับมีการส่งสัญญาณในเชิงเดียวกันก็คือในเชิงคุมเข้มนโยบายการเงินแล้วก็มีการสนับสนุนให้เฟดขึ้นดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม 50 basis point จริงแต่ประธานเฟดหลายสาขายังคงสนับสนุนให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องเพื่อคุมเงินเฟ้อให้มีสัญญาณของการชะลอตัวลงนะครับ การออกมาส่งสัญญาณในลักษณะดังกล่าวอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้ตลาดเริ่มซึมซับหรือรับปัจจัยเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยต่อแบบไม่มีแม็กซิมัมหรือไม่มีขีดสูงสุดนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยจะไปแตะที่ระดับใดเพื่อที่จะให้เงินเฟ้อมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือปรับตัวลดลงแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้องมาจับตาดูท่าทีของคุณโจโรมพาวเวลอีกครั้งว่าจะสอดคล้องกันไหมและก็จะส่งผลต่อการคาดการณ์ของการประชุมกำหนดนโยบายการเงินในเดือนธันวาคมด้วยครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในระยะสั้นสำหรับคืนนี้เลยนะครับจะมีการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐหลายตัวตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 20:15 น.มีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP เป็นตัวเลขการจ้างงานประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งมีการคาดการณ์ว่าจะมีสัญญาณของการชะลอตัวลงครับนอกจากนี้ช่วง 20:30 น.เป็นการเปิดเผยตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่าตัว GDP ประจำไตรมาส 3 เป็นการประมาณการครั้งที่ 2 นะครับ 3:45 น.เป็นการเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI เขตชิคาโก และก็ 4 ทุ่มจะเป็นตัวเลขรับสมัครงานหรือ Job Rate Claim ประจำเดือนตุลาคมนะครับตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่จะทยอยประกาศออกมาในค่ำคืนนี้จะเป็นปัจจัยครับที่สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งหรือเสถียรภาพทางด้านเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐถ้าตัวเลขยังอยู่ในระดับสูงหรือออกมาดีกว่าตลาดคาดการไว้จะเป็นปัจจัยหนุนให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นแล้วก็สนับสนุนให้เฟดสามารถคุมเข้มนโยบายการเงินหรือขึ้นดอกเบี้ยได้ต่อนะครับแต่ว่าถ้าตัวเลขออกมาแย่กว่าที่คาดการหรือประเมินไว้ดอลลาร์จะอ่อนทองคำมีโอกาสขยับและปรับตัวขึ้นดังนั้นอาจใช้ข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจเป็นการจับจังหวะซื้อขายในส่วนของการทำกำไรจากการแกว่งตัวของทองคำในช่วงหัวค่ำก่อนที่จะทราบปาฐกถาของคุณโจโรมพาเวลในช่วงเวลา 01:30 น.สำหรับคืนนี้ครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับอยากจะให้จับตาดูราคาทองคำในโซนบริเวณ 1,759 1,765 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าทองคำขยับและปรับตัวขึ้นไม่สามารถ breakout หรือผ่านแนวต้านในส่วนของโซนระดับดังกล่าวได้เรายังมองว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำจะแกว่งอยู่ในกรอบหรือใน channel ที่มีโอกาสซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลงนะครับดังนั้นถ้าใครที่มีทองคำอยู่อยากจะแนะนำให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับหรือว่าจะ short ในฝั่งของตัว GO Z22 ในตลาด TFEX ก็สามารถทำได้นะครับถ้า Gold Spot ยังไม่สามารถ breakout หรือผ่านระดับดังกล่าวได้มุมมองของทองคำยังมีโอกาสซึมตัวลงหรือมีโอกาสอ่อนตัวลงนะครับแต่ว่าถ้าใครลงทุนในฝั่งของทองคำแท่ง 96.5% อาจจะต้องหาจังหวะทยอยลดทองคำออกขายถ้าทองยังไม่ผ่านแนวต้านในส่วนของโซน 29,550 บาทต่อบาททองคำนะครับเพราะเรากังวลว่าค่าเงินบาทที่มีแนวโน้มที่จะแข็งค่าอย่างต่อเนื่องหรือแข็งค่าต่ออาจจะทำให้นักลงทุนที่มีการถือทองคำหรือสะสมทองคำเอาไว้แล้วไม่มีการแบ่งขายออกมาอาจจะขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนหรือค่าเงินบาทได้ทางนี้เนี่ยเราจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของทองคำแท่ง 96.5 ในประเทศอย่างต่อเนื่องเพราะว่าได้รับอิทธิพลจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับสำหรับแนวรับ YLG ให้ดูบริเวณ 1,738 ถึง 1,739 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าทองอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาแล้วไม่หลุดระดับดังกล่าวสามารถเข้าไปซื้อใหม่เพื่อหวังทำกำไรจากการเด้งหรือการดิดตัวกลับในช่วงสั้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกันครับเป็นการเล่นรอบแต่ว่าถ้าทองยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าวไม่ได้อาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาต่อที่แนวรับสำคัญในโซน 1,711 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ 1738 เป็นระดับต่ำสุดของทองคำในสัปดาห์นี้นะครับ 1729 เป็นระดับต่ำสุดของทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงสัปดาห์นี้และสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นจังหวะที่ทองอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาชนในส่วนของระดับดังกล่าวแล้วมักจะเกิดจังหวะของการเด้งหรือการดิดตัวกลับในช่วงสั้นถ้านักลงทุนที่ต้องการเล่นสั้นหรือเล่นรอบใช้แนวรับดังกล่าวเป็นจุดพิจารณาในส่วนของการเข้าซื้อเพื่อเล่นสั้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับหากคิดเป็นเงินบาทจะอยู่ที่ระดับ 28,950 บาทต่อบาททองคำนะครับแต่ว่าถ้ารับแรกยืนไม่อยู่รับถัดไป 1711 จะอยู่ที่ระดับ 28,650 บาทต่อบาททองคำนะครับทางนี้ทางนั้นระดับต่ำสุดของทองคำแท่ง 96.5 ในเดือนกันยายนจะอยู่ที่ระดับ 29,100 บาทต่อบาททองคำถ้าทองต่ำกว่าระดับดังกล่าวถือว่าทองคำแท่ง 96.5 ทำระดับต่ำสุดในรอบกว่า 3 เดือนนะครับในโซนของ 28,900 28,650 บาทต่อบาททองคำซึ่งถือว่าระดับดังกล่าวถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าจะเข้าไปเก็บหรือเข้าไปซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นของตัวทองคำครับสำหรับวันนี้นะครับ YLG Bullion and Future ขอฝากโปรโมชั่นเป็นการลดค่าคอมมิชชั่นลงตั้งแต่การเทรดในสัญญาแรกนะครับแล้วก็ลดลงสูงสุดถึง 80% ค่าคอมมิชชั่นถูกมากๆตามสไลด์ที่ขึ้นเลยนะครับนอกจากนี้ YLG ยังพาลูกค้า Go Inter ไปเทรดในตลาด CME Group เป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดมีปริมาณการซื้อขายในระดับสูงมีสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์หลากหลายให้เลือกลงทุนนะครับถ้าใครอยากจะกระจายพอร์ตการลงทุนไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างประเทศสามารถติดต่อเข้ามาเปิดบัญชีกับ YLG Bullion and Future ได้นะครับในส่วนของฝั่ง YLG Bullion International ก็มีการจับมือกับธนาคารกรุงไทยในส่วนของการซื้อขายทองคำผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับสำหรับลูกค้า 1,000 ท่านแรกที่เข้ามาซื้อทองคำผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังกับ YLG นะครับ YLG จะมีการ top up หรือมีการคืนเงินให้ 100 บาทด้วยนะครับอย่างไรก็ตามถ้าอยากจะซื้อขายทองคำผ่านแอปพลิเคชันดังกล่าวลองเข้ามากดสมัครแล้วก็กดซื้อขายดูนะครับช่วงนี้ยังมีสิทธิ์สำหรับ 1,000 ท่านแรกเหลืออยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ